เรียบร้อยครับ ประดับ Goddess แล้วนะฮะ แล้วก็ที่เหลือทำเหมือนกับสาย เอ่อ Goddess อื่นๆเลยนะครับ แล้วก็ gear score มี ranking เราด้วยนี่ โอ้ อ่ะ ตีบวกประดับกันดีกว่านะครับ ของตีบวกประดับนะครับ ก็จะใช้เป็น base shard แล้วก็เป็นไอเศษอันนี้จะได้จาก raid ใหม่นะครับคือ raid ประตูนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปลงกัน raid ประตูนี่ครับเป็นเดลมอร์เวนฟิล Solo ใช้ gear score เท่าไหร่ gear score เจ็ดพันนะครับ เราลงได้สบายไป go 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 ท่านี้ต้องหลบนะครับ แล้วมันจะได้เป็น อ่ะ กดเก็บกระสุนนะครับ แล้วก็วิ่งมายิงที่คาตาเพาเลือกยิง Flying Monster ครับ แล้วก็ call space bar ให้โดน เนี่ย พอนกร่วงลงมาแบบนี้คือเราไปตีบอสได้เลยครับโอ้เจ็บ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 ถ้าเกิดมันไล่ที่แบบนี้คือเรามาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอตีมอนแบบนี้ครับ เราจะต้องตีมอนทั้งหมดนี้ให้ตายภายใน สามสิบ วินาทีนะครับ เพื่อไม่ให้บอสเปิดเกราะนั่นเองนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ เคาะบอสไปเรื่อยๆเฮ้ย โอ้ย เจ็บ เราคอยดูหลอดเลือดให้ดีนะครับ พอเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องรีบวิ่งกลับไปหานกได้ละ เตรียมวิ่งกลับไปหานก เฮ้ย เกือบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอขึ้นบทนี้ครับ ให้วิ่งมาหานก รัว spacebar ครับ รัวให้ไวที่สุด แล้วก็รัวต่อไปเรื่อยๆเลยครับ สังเกตนะฮะ เลือดบอสหายไปเยอะมากครับ ทำเหมือนเดิมครับ คือเก็บกระสุน แล้วก็ไปยิง นก อันนี้ผมกดผิดนะครับ ยิงบอสไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปที่นกอีกทีแล้วรู้สึกจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ สี่สิบ นั่นแหละจำไม่ได้ เพราะตัวนี้ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่ง หลบง่ายนะ เอาจริงๆจะอยู่ไกลครับ โอ้ย โดนตัด skill ท่าใหญ่อีกแล้ว อ้าว ออกอยู่แฮะ อ่า สี่สิบเปอร์โอเค ถ้าเตือนแดงแบบนี้คือวิ่งมาที่นกเลยครับ เรียบร้อย แล้วก็ สามสิบ เปอร์ก็ถึง phase ตีมอนอีกรอบครับ เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็เก็บนก เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง bullet hell หน่อยครับ วัดกันที่ว่ายาใครถึง ถ้าหลบไม่แม่นนะนะ เฟสนี้มันหลบยากครับ คือพยายามเจ็บตัวให้น้อยที่สุด แล้วก็อย่าโดนท่านี้ก็พอมันแรงมาก ถ้าเป็นตี้นะพยถ้าเกิดโดนในวงม่วงๆแบบนี้พยายามกระจายกระจายครับอย่ายืนรวมกันเพราะว่ามันทำ damage กระจายนั่นเองนะครับผม spread damage ยิ่งยืนชิดกันก็จะยิ่งโดนรัว สิบเปอร์แล้วครับ ใกล้ถึงตอนจบละ เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวนกอยู่ไหน นกอยู่ไหน ชิบหายละ แตก แตก ต้องคว้าลูกแก้วครับ เรารีบวิ่ง พลาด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  ลืมเช็คนก บางทียิงแล้วนกไม่ร่วงครับ ต้องรอต้องยิงหลายๆรอบด้วย ตะกี้เราก็ลืมเช็คเลยว่ามีนกหรือเปล่า ที่ยิงลงมา อืม เสร็จ โอเค ผมไปซื้อยาก่อน